ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นภาพ Saints Row นะที่ลุงแมวเล่นบน GeForce Now นะครับผม stream ภาพมาที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับแล้วก็ลุงแมวทำการอัดผ่านมือถือมานะมันอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดมากนะครับแต่ว่าถ้าคุณเล่น GeForce Now นี่คือประสบการณ์ที่คุณจะได้รับนะครับสาเหตุที่ลุงแมวอยากจะคล้ายๆกับมาอาจจะไม่ได้เรียกรีวิวนะแต่ว่ามาเล่าประสบการณ์สัมผัสแรกให้ฟังนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเป็นหนึ่งในเกม Open World นะที่เป็นอาจจะไม่เรียกว่าเป็น Triple A ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นเกมใหญ่ประมาณนึงนะครับแล้วก็เป็นเกมใหม่ประมาณนึงที่สามารถเล่นบน GeForce Now ได้นะครับแล้วก็ลุงแมวซื้อบน Epic Store อ่ะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทก็รู้สึกว่าราคามันก็โอเคนะแล้วก็รู้สึกว่าเพลินกว่าที่คิดไว้นะครับก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงเผื่อใครตามหานะครับสิ่งที่น่าสนใจเลยนะคือถ้าเราเปรียบเทียบนะครับเกมนี้กับเกมเอ่อ Open World ปกติเนี่ยลุงแมวเชื่อว่าหลายคนพอได้เล่นนะก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้าง old school นิดนึงนะครับแค่การบังคับเนี่ยมันเข้าหลบหลังที่กำบังไม่ได้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะคุ้นกันเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็น mechanic การเล่นเกมแบบเก่าอะสมัยแบบ จี ที เอ Vice City อะไรอย่างเงี้ยคือมันเก่าประมาณนึงนะแต่ว่าพอลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็รู้สึกว่ามันเพลิดเพลินดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเล่นบน GeForce Now ซึ่งมันเป็นเกมพกพามือถือครับแล้วณปัจจุบันอ่ะมันยังไม่มีเกมแนวนี้ให้เล่นเนอะก็รู้สึกว่ามันสนุกคือพูดอีกแง่นึงก็คือถ้าเกิดคุณเล่นเกมเนี้ยบนเครื่องเอ่อ พี ซี ธรรมดานะครับหรือว่าบนเครื่อง PlayStation หรือว่า Xbox คุณอาจจะรู้สึกว่าเกมนี้มันเฉยๆนะออกไปทางกลางๆเนอะแต่ว่าพอเล่นพกพาเนี่ยมันไม่มีเกมแบบนี้เล่นเท่าไหร่นะจุดนี้นะก็รู้สึกว่าอืมสนุกดีนะครับโดยในเชิง โครงสร้างของเกมก็ชัดเจนนะมันคือ Open World นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราทำภารกิจนะครับต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากนะทั้งเอ่อเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับแล้วก็ Side Quest นะมีให้เราอัปเกรดฐานทัพนะครับอัปเกรดซื้อที่ดินต่างๆอัปเกรดเสื้อผ้าตัวละครนะครับอัปเกรดความสามารถนะแล้วก็เนื้อเรื่องก็ ก็โอเคอาจจะไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ก็เพลินๆแล้วก็รุนแรงนะความรุนแรงนี่สูงมากนะครับมันเหมือนกับเป็นแฟนตาซี บ้าๆบอๆตลกร้ายอะไรแบบนี้ทำนองนี้นะเล่นกันเพลินๆแบบไม่ได้คิดอะไรมาก พูดอย่างนี้แล้วทำไมดูมันดูไม่ค่อยสนุกนะแต่ว่าจริงๆมันสนุกดีนะครับเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่ลุงแมวทำเนี่ยก็คือพอลุงแมวเปิด GeForce Now ขึ้นมานะแล้วก็เข้าไปในเกมนี้ใช่ไหมก็ไปเลือกนะครับโทรศัพท์แล้วก็เลือก mission นะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำ mission นะครับซึ่ง mission ตัวนึงอ่ะมันจะไม่นานมากนะประมาณสิบกว่านาทีนะครับได้จบ mission ก็ได้ ค่า experience มานะ ได้ของมา แค่นี้ก็สนุกแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆตัว gunplay อ่ะมันประมาณนึงเลยนะ คือถึงแม้ว่าอย่างที่บอกว่ามันอาจจะดูโบราณนะ แต่ว่ามันก็ยิงกันเละครับ ยิงกันแอคชั่นสุดขีดนะ แล้วก็ใช้วิธีการกระโดดหลบไปกระโดดหลบมา แล้วมันจะมีท่าไม้ตายต่างๆนะ พอเราพลังชีวิตใกล้จะหมดใช่ไหมเราก็สามารถเข้าไปใกล้ศัตรูนะครับ แล้วก็เหมือนกับทำ melee อ่ะต่อสู้ระยะประชิดเนาะเพื่อดูดพลังชีวิตศัตรูมาชาร์จพลังชีวิตเราเพิ่มขึ้น แล้วมันก็จะมีพวก perk นะครับ พวกพลังเสริมพิเศษอ่ะ เช่นขว้างระเบิด เช่นโยนระเบิดควันนะครับ ก็พวกนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่ ซึ่งลุงแมวเข้าใจว่าลุงแมวจะเล่นไปประมาณ สี่ ชั่วโมงแล้วนะ น่าสนใจมากนะ เพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าเล่นมาถึงตรงนี้ได้นะ อย่างที่บอกอาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุหนึ่งมันไม่มีเกมแบบนี้บน GeForce Now เท่าไหร่นะครับ ที่มันเป็นเกมใหม่อะนะ ก็รู้สึกว่าเล่นเพลินทีเดียวนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆนะ ส่วนตัวกราฟิกใดๆเนี่ยก็เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ มันก็ไม่ได้พรีเมียมมากนะ คือด้วยด้วยตัว budget ของเกมเองนะ ซึ่งทำให้รู้เลยว่า โอ้โห การจะสร้าง Open World แบบสเกลแบบ จี ที เอ เนี่ยมันไม่ง่ายนะ ให้มีชีวิตชีวาขนาดนั้นนะครับ มันต้องการสตูดิโอทุนสูงประมาณนึง ได้ภาพที่กว้างใหญ่ในโลกที่กว้างใหญ่ แล้วมีคนเดินกันเต็มอ่ะ ซึ่ง Saints Row เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็เล่นเพลินๆได้นะ ลุงแมวนึกถึงพวก Vice City พวกเกม จี ที เอ สาม อะไรแถวๆนู้นสมัยก่อนที่เราเล่นกันนะ แต่ว่าตัวกราฟิกเนี่ยมันก็สวยขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆ แค่นี้ก็พอแล้วนะสำหรับการเล่นเพลินๆ ท่านผู้ชมเล่นแล้วเป็นไงบ้างนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะ แล้วก็มีเกมไหนนะครับ แนะนำบน GeForce Now อีกหรือเปล่านะ ก็แนะนำกันมาได้เหมือนกันนะครับ ลุงแมวขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีครับ